ใช้เวลาในวันสบายกับมุมโปรดเรียนรู้ประวัติศาสตร์สงครามโลกครั้งที่2ที่เคยศึกษาจากหนังสือของญี่ปุ่นมาแล้วหากครั้งนี้ฮิโรซาโนะเลือกเรียนรู้ผ่านมุมมองของคนไทยบ้างในหนังสือไทเมนเทสึโดเปิดความคิดแง่สงครามให้หลากหลายขึ้นเพราะต้องรับบทเป็นมิโยชินายทหารญี่ปุ่นผู้คุมเฉลยสร้างทางรถไฟสายมรณะในละครเรื่องบุญพองจึงไม่เพียงรับบทหนักทั้งการซ้อมบทที่ต้องท่องจำทั้งภาษาไทยอังกฤษและญี่ปุ่นในคราวเดียวกันหากการถ่ายทอดความคิดเบื้องหลังความเข้มงวดของทหารญี่ปุ่นที่อาจดูโหดร้ายในสายตาคนทั่วไปพร้อมกับต้องเข้าใจความรู้สึกและความเจ็บปวดของเฉลยสงครามก็เป็นเรื่องยากสำหรับนักแสดงชาวญี่ปุ่นวัย 38 ปีการศึกษาข้อมูลจริงจากหลากหลายด้านทั้งไทยและชาติตะวันตกช่วยให้เขาเข้าใจเหตุการณ์ได้มากขึ้นหวังเป็นตัวแทนบ้านเกิดถ่ายทอดบทบาททหารญี่ปุ่นอย่างถูกต้องที่สุด
บางทีถ้าสมมุติว่าผมตอนแรกๆกับฝรั่งเขียน ก็จะคุยเรื่องเกี่ยวกับเฉลย เหนื่อยแค่ไหนเราป่วยแค่ไหนผมก็รู้ตรงนั้นแค่นั้นเองแต่ไม่รู้ว่ามุมมอง ช่วงนั้นเนี่ยทหารญี่ปุ่นก็เหนื่อยเหมือนกัน เขาก็ไม่อยากทำร้ายคนเลยแต่ว่าเขาก็ทำหน้าที่ของประเทศ สำหรับ คนญี่ปุ่นเนี่ย เป็นนิสัยที่ซื่อสัตย์แล้วก็เป็นคนรับผิดชอบมากนะฮะทหารสมัยก่อนนะฮะก็เลย ถ้าฝรั่งหมดเนี่ยคนญี่ปุ่นเนี่ยโอ้เหมือนเดบิวต์มันน่ากลัวมากเป็นผู้ร้ายมากๆแต่มุมมองคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะทำหน้าที่ของประเทศสำหรับปกป้องประเทศ
นอกจากต้องหาความรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสงครามในหลากหลายมุมมองแล้วนะคะแต่ว่าอีกสิ่งหนึ่งที่ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็เป็นข้อมูลที่สำคัญในการถ่ายทอดบทบาทของทหารญี่ปุ่นให้กับคุณฮิโร่ก็คือเรื่องราวของคุณตาของคุณฮิโร่นี่แหละค่ะที่ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจสำคัญและเรื่องราวที่เคยเล่าให้ฟังในวัยเด็กนะคะก็ยังกลายเป็นข้อมูลสำคัญในการถ่ายทอดบทบาททหารของคุณฮิโร่ด้วยค่ะ ภาพคุณตาเพียงใบเดียวที่นำติดตัวมาเมืองไทยเป็นกำลังใจสำคัญให้หลานชายฮิโรซาโนะทุ่มเทถ่ายทอดบทบาททหารอย่างเต็มที่หวังให้ครั้งนี้เป็นโอกาสสำคัญที่ได้นำเรื่องราวในอดีตและความรู้สึกของคุณตาเมื่ออยู่ในสนามรบที่เคยเล่าให้ฟังครั้งยังเป็นเด็กยังมีภาพถ่ายจริงของนายทหารญี่ปุ่นมิโยชิพร้อมกับเด็กสาวชาวญี่ปุ่นเก็บไว้ในโทรศัพท์ที่นำมาดูทุกครั้งเพื่อเข้าใจความรู้สึกของมิโยชิที่คิดถึงลูกสาวเมื่อต้องจากลามาทำสงครามซึ่งช่วยให้นักแสดงหนุ่มชาวญี่ปุ่นถ่ายทอดบทนายทหารในประวัติศาสตร์อย่างเข้าใจ
ช่วยมาก ผมก็บอกตัวเองว่าทหารญี่ปุ่นสมัยก่อนรู้ว่าคนที่สงครามทั้งหมดนี่แหละไม่เกี่ยวกับทหารญี่ปุ่นอย่างเดียวนะเป็นทุกคนนะ ที่ดอนนะพูดตรงๆก็จะทุกคนดอนนั่นแหละดอนหมดสำหรับยุคนั้นเนาะ คนที่ดอนเนี่ยเหนื่อยแค่ไหนเนี่ยผมนึกออกแล้ว นึกถึงเขาว่าเหนื่อยแค่ไหนโอ้ไม่มีกินน้ำอะเนาะ ไม่มีกินข้าวนะจนถึงผอมขนาดนั้น อยากหนีก็หนีไม่ได้อยากกลับไปออสเตรเลียอยากกลับไปอังกฤษอยากกลับไปญี่ปุ่นก็ไปไม่ได้แล้ว ก็เลยโอเคผมเล่น เต็มที่ดีกว่าเอากำลังใจจากตรงนั้นด้วย
กว่า 6 เดือนที่หมั่นฝึกซ้อมและทำความเข้าใจกับบทบาทที่ได้รับ ทั้งยังศึกษาประวัติศาสตร์เพิ่มเติม ฮิโรซาโนะยอมรับว่ากดดันไม่น้อย แต่เป็นอีกภารกิจที่ตั้งใจทำให้ดีที่สุด สมกับที่ได้รับความไว้วางใจ ให้แสดงบทนายทหารญี่ปุ่น ผู้จริงจังในหน้าที่ในละครเรื่องบุญพอง การดายะบุญเรือง ThaiPBS รายงาน